เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับ OPPO Find X เก้า Series ในเส้นทางสีแดงเบาๆที่เป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจในวันนี้ การเปิดตัวเครื่องถ่ายรูปที่มีคุณภาพสูงของ Oppo ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่น ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเข้ามาพูดคุยกันวันนี้ OPPO Find X เก้า Series มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เชื่อมโยงกันอย่างลงตัว และเป็นที่สำคัญที่สุดคือกล้องถ่ายรูปที่มีคุณภาพสูงของ Hasselblad สอง ศูนย์ ศูนย์ เอ็ม พี ที่มีความสามารถในการถ่ายภาพที่ชัดเจน และมีความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ x Super Zoom กล้องนี้จะช่วยให้คุณสามารถถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงและชัดเจนได้อย่างง่ายดาย และยังมีความสามารถในการถ่ายวิดีโอ สี่ เค หนึ่งสองศูนย์ พี เอส ที่มีความเร็วและความชัดเจนอย่างน่าตื่นตาตื่นใจ แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือการเปิดตัวสีแดงเบาๆที่เป็นเสน่ห์ของ OPPO Find X เก้า Series ซึ่งเป็นสีที่ได้รับการออกแบบเพื่อให้เหมาะสมกับความสวยงามของเครื่องถ่ายรูปนี้ทำให้เครื่องถ่ายรูปของคุณเป็นเครื่องที่มีความสวยงาม และเป็นเครื่องที่มีคุณภาพสูง ถ้าคุณเป็นผู้ที่สนใจในเทคโนโลยีและกล้องถ่ายรูปคุณต้องไม่พลาดการเปิดตัวของ OPPO Find X เก้า Series ที่มีคุณภาพสูงและสีแดงเบาๆที่เป็นเสน่ห์นี้ การเปิดตัวนี้เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจและเป็นที่สำคัญสำหรับคนที่สนใจในเทคโนโลยีและกล้องถ่ายรูป OPPO Find X เก้า Series ที เอช Hasselblad สอง ศูนย์ ศูนย์ เอ็ม พี Velvet Red วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด